สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะสวัสดีปีใหม่กันแล้วนะครับ เขาดาวที่ไหนกัน ผมก็ยัง นอนเขาดาวทุกปีนะครับ อีกสักพักก็จะไปนอนแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ก็จะมามีอะไรมาพูดให้ฟังครับ ก่อนนอน โอเค one two เจอกับ K11 Friday มึงก็คงต้องตายเท วันนี้มาอยู่กับเขาดาว เขาดาวไม่ได้มีคู่เหมือนคนอื่น โอเค ผมก็พูดแต่เรื่องอื่น ไม่อาจจะเท่เท่าเหมือนใคร โอเค ก็เป็นกลัวกู กลัวกูก็นี่ไงอ้อเป็นยังไงอยากจะเจอก็ลองมาอ่ะอย่ามาทำเป็นจ้องตา เพราะว่ากูจะฆ่า เป็นเหี้ยอะไรอ้อเขาดาวอยู่กับใครกูบอกว่ากูไม่สนใจ เป็นยังไงตอนนี้ยังแรปสดโอเคไม่ได้จดมา เป็นยังไงกับเขาดาวเขาเขาดาวเป็นยังไงเป็นอะไรกัน โอเคแต่ก็ช่างแม่งมันกูยังนอนอยู่ทุกปีไป กูยังนอนอยู่ทุกปีไปอ้อไม่สนใจครับ บ๊ายบาย